สายบุญ Channel นะครับผม เอาเอาเอาแผ่นเดียวผู้เดียวเลย แล้วเสียไปลงไผ่นี่ ตั้งไว้ตั้งต้นไม้เลยเด้อเอาไม่ตีแบกเดียว ย่อย่อย่อ โยนละบะโยนบะอืมทำนำบ่ได้เด้อนี่นะ ปาโตนะครับผม แอดแบกด้วยไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวไปช่วยยกลง นะครับ เราจะทำงานที่ทำได้นะอันไหนที่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะฮะ อืม อย่าไปชนเสาเด้อ ดูงานผม นี่นะฮะ
อันนี้ไม่คิดถึงลูกถึงเมียนะครับ
อืม
ใช้งานไม่ได้จะทำยังไงครับ
อือหือ
ครับ
อืม
ขอบคุณครับ ระวังมือนะครับ
ตั้งตั้งก่อนเฮ้ยวางวางตั้งก่อน
อ๋ออันนี้เหรอ
ตั้งก่อนตั้งก่อน ตั้งก่อนตั้งก่อน อีกพิงพิงต้นไม้ไว้
เราอันแบกมาคนเดียวเลยนะครับ
นมเย็น
เอาไม่ทำประตูได้เหรอครับตรงนี้
อ๋อนั่นมีนั่นอยู่ ปิดแล้วครับปิดอย่างที่อย่างที่ผมอธิบายปิด
ขึ้นนะ
ทางนี้ทางนี้มันได้อยู่ อ่าแสลงดิแสลงแสลง
ไม่ห้อง
เดี๋ยวแสลงเลย เอาไม้มาแล้ว ใส่อะไรแสลงแล้วรุ่นนี้
แอดสายบุญ
แสลงแสลงเฮ้ย
สายบุญ
ฮะขอบคุณมากครับผมมาแล้วมาแล้ว อืม อีกนิดนึง
สี่สองยังฟิต
ฟิตบ่
ต้องในงัดทั้งงัดนะครับ อันนี้คือวิธีการงัด
ฮะ เอาลองวัดใหม่ดูแต่ละเป็น
แผ่นตัดเมื่อกี้นี่
พี่เดียว ของหนูยังไม่
ต้อง ผิดพลาดหรือเปล่านะเดี๋ยวดูดูดูก่อนนะฮะ
ลงได้อยู่นี่จูงขึ้นหัว
หืมเอาลองจมลองจมกัน มันฟิตบ่ เดี๋ยวเอาเอายกยกขึ้นยกขึ้น เออเอาลงแล้วลงเลยนี่ เออนึกว่าผิด อ่า ฮั่นดีโอ้ยตกใจหนวดนึกว่าผิดนะครับผม อืม หืม กันสอง ตัดก่อนบ่ ไปกินกาแฟกันกาแฟกาแฟมันกาแฟมาแล้วเอาของของไฟชาเขียวของแม่ของแม่ของแม่เพิ่น ของของคุณชายอ๋อของคุณชายชาเขียว เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน มันคาลัม
โอ้คาลัม
อืมเขาว่าคาลัมก็เลยเปลี่ยนแผน
ครับ
แล้วเราทำตรง เนี่ย
มีคอมเมนต์มาคาลัม
คาราม
คลำแล้วไม่ต้องไม่ต้องปล่อยระเบิดตรงนี้นะช่างตั้ม
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
มีและ
หรือ
อดิศร
และ
ยังไง
สกลนครและต้องลูกกี้เขาว่าอีนะครับตอนนี้
มีประตูเล็กไหมช่างตั้ม
ไม่มี
นะครับ
อ๋อสรุป
เนาะ
เรา
คือไม่มีประตูเล็ก
อัปเดตประตูนะครับ หลังจากที่
พูดง่ายๆก็
ก่อนหน้านี้นะครับ
คำก็แปลว่าเขาถือเนาะ
เขาถือเขาถือ
ที่ทางลุงพล
หน้าต่ายเนาะ
ใช่ใช่
ป้าแตนจะทำรั้วตรงนี้
อืมนะคะตรงนี้นะคะ
ทำเป็นทางเข้าเพื่อเอารถเข้าไปเก็บนะครับ
ทำ
แต่ตอนนี้มีการเปลี่ยนแผนนะครับ ก็ เนื่องจากว่า เอฟ ซี ว่าคารัมนะครับ ก็
บอกว่าขลำ
มัน คาคารัมภาษาบ้านเฮาเป็นอย่างนะครับแม่
บ้านเฮาคือขลำคือแปลว่าถือ
ถือนะครับ
เขาถือนะคะ
แปลว่า
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีนั่นแหละ
เออใช่ใช่
เนาะก็เอา
ฮวงจุ้ยไม่ดี
ฮวงจุ้ยไม่ดีเนาะ
ฮวงจุ้ยไม่ดีเนาะ
หรือหรือว่ายังไงเขา
อืม
เนี่ยนะคะ
พูดยังไง
ก็น่าจะประมาณนี้
ใช่ถือแหละ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวน้าต่ายเอามาเอามา
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา
เอามาขึ้น
เดี๋ยวเราอัปเดตกันนะครับ
เอามาขึ้นไลฟ์ให้ไหม พี่พอลลี่มันคุย
อ่ะ ที่ที่สายบุญแล้วจะทำทางเข้าอ่าที่เก็บมอเตอร์ไซค์ทางไหนอะ
เออ
อ๋อต้องไปต้องอ้อมไปทางโน้น
ป้าแตนจะชอบไหมอ่ะเดี๋ยวน้าต่ายขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ตรงนั้นเหรอ
ถึงชั่วโมงแล้วเออแต่ยังไม่ถึงหรอกเดี๋ยวน้าต่ายลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวไปถามป้าแตน
อืม ที่เสียงติดติด
ก็ชั่วโมง
ก่อนว่าให้
ติดติดนี้ครับก็
กว่าแล้ว
ให้ให้ขึ้นไลฟ์ให้ไหม
ใช้เครื่องมือสีกล่องสีเขียวๆอยู่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีเจอกันไลฟ์หน้านะคะ
ก็เป็นเสียงอุปกรณ์นะครับทุกท่านนะครับ โอ้โหตอนนี้น้าต่ายทิ้งคนสองพันคนไปแล้วนะครับ
ครับผม
จริง
อืมตอนนี้
จริงๆผมเห็นอยู่
คือ ตรงนี้ที่อย่างที่บอกนะเขาถือใช่ไหม
ใช่เขาถือครับทำไมเขาต้องถือครับคารัม
เขาถือ คาลัม
พี่พี่สายบุญอธิบายหน่อยทำไมต้องย้ายประตู
คือ เขาอาจจะมีเอฟซีคอมเมนต์มา
เดี๋ยวไปถามก่อนว่าป้าแตนจะไลฟ์ไหมเออเดี๋ยวเอากล้องป้าแตนมาตั้งให้
อ่า แล้ว
ใช่ใช่
เขาจะได้มีรายได้
เออใช่ใช่ใช่เอากล้องป้าแตนมา
แล้วเออใช่ใช่น้าต่ายพูดถูก
แล้วก็แต่งมาที่ไว้เลยนะนะนัดป้าแตนจะมีแล้วได้
เอากล้องป้ามาตั้งให้เดี๋ยวเขาจะ
ที่
ได้มีรายได้
ที่จริงน้าต่ายไลฟ์ให้ป้าด้วยก็ได้ควบกันเลย
ใช่ควบไร้คู่ไร้คู่ไร้คู่จะได้มีรายได้ด้วยกัน
ครับ ถามป้าดูก่อน
เออแล้วไอ้ขากล้องคู่มีไหม
อืม
มีมีของป้า
ถูก
เออเอาของป้ามา
น้าต่ายไอเดียพูดดีพูดเลย
อ่าใช่ไอเดียกู๊ดไอเดียมากเลย
เพราะว่ายังไงเออ
เดี๋ยวป้าแตนจะให้มีรายได้หน่อย
ใช่
ใช่มีรายได้ตั้งคู่เลยตั้งคู่เลย เอฟ ซี ให้กำลังใจอยู่แล้วนะครับผมส่วนแอดก็ทำคลิปนะฮะ ตอนนี้ เขาเรียกนะหา
ก็ตรงนี้
หา survey นะ
เปลี่ยน
โอ
น่าจะทำเข้าออกแค่ประตู
้ นะครับผม ตอนนี้ก็คือ อ่าต้อง
ตรงนี้นะครับ
ต้อง
เป็นประตูใหญ่สี่เมตร
หาระดับ
แล้วก็
ระดับเอ่อน้ำอยู่นะครับ
น่าจะเป็น บานนี้สลับมาเป็นประตูเนาะแม่ผู้ช่วยเนาะ
นี้ใช่ไหม
น่าจะใช่
น่าจะตรงนี้เนาะ
ต้องต้องอัปเดตกับนายช่างว่าจะปิดไหม
ก็ต้องรู้ว่าในช่างจะทำยังไงเนาะต้องรอดู
เออ
ต่อไปนะคะลุ้นต่อไปนะคะว่าจะออกมายังไง
ตอนนี้หาสเล
กับประตูเล็ก
ไปตัดไม้มาอยู่ตัดไม้มาอยู่
ติดกับประตูใหญ่หรือเปล่า
นั่นเลย
ต้องรอดูนะคะวันนี้รอดูทั้งวันนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะครับมา
พี่ทัศน์พี่ทัศน์กำลังไปตัดไม้มามาห้อง
กำลังใจให้ช่างด้วยเนาะ ช่างก็ทำงานทั้งวันนะคะเร่งนะคะ
ไปแบกมาเหมือนเดิมนะครับ
หรือเปล่าเนาะประตูเล็ก
ตอนนี้ ก็อยู่นู่นน้อง
ช่างสุดยอดนะช่างสุดยอดเลยแบกคนละอันมาเลยนะครับ
ที่บาย ใจดีจังครับ โอ้ผู้ใหญ่ใจดีสร้างให้
ปึ๊บไปได้ไหม แบกไปอีกต่อไหม แบกไหมหรือไม่แบก อืมเอาเลย เสียงดังนะครับเสียงดัง อืมขอเปลี่ยน มุมนะครับเดี๋ยวติดเหลืองว่าดังเกินไป นึกว่าจะมาแบกนะครับต้องมาช่วยช่างนะ
ย้าย
นี่นะครับ
แล้วแล้วจะ
อ่าที่เปลี่ยนแผนนะครับผม
ครับ
ก็เลย
อ๋อบ้านใหญ่บ้านเดียวโอ้
เปลี่ยนแผนให้
แล้วคุยกับป้ามาแล้ว อ๋อเห็น
เราคุยกับป้ามาแล้ว
เห็นได้ยินข่าวว่าไอ้ตัวข้างบนจะใช้เป็นอ่าสแตนเลสนะครับเป็นเหล็กดัดบ่ครับพี่
ครับ เล่นๆเลยครับ
อ๋อ นี่นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับจาก พี่ตั้มนะครับก็เป็นผู้ที่มา ทำรั้วให้บ้านลุงพลนะครับพี่ตั้มไม่ได้รับค่าแรงนะครับนะมา
เลย
ทำด้วยใจ
แล้วแต่
ตั้มเพิ่นบอก
นะครับ
ผู้ใหญ่
เข้าใจกันแล้วเนาะ
อ่าผู้ใหญ่จ่ายให้เฉพาะค่าแรงของอ่าลูกน้องพี่ตั้มนะครับนะ
แล้วแต่ผู้ใหญ่เขาจะเมตตาแล้วแต่เขาจะให้
เฉพาะคนงานที่มาช่วยเนาะ
อ่าจ่ายเฉพาะให้คนงานพี่ตั้มนะครับนะ
ก็พี่ตั้มก็ทำด้วยใจเนาะทำด้วยใจนะคะก็เข้าใจนะคะ
สองคนนะครับ อ่าอันนี้อัปเดตนะครับ
ลงบ่ ลงไหม
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเอ็ดแค่นี้ก็
หืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมเอาลองลองดูตอกลง
ตอนนี้นายช่างกำลัง
ปัก
เอา
คืออยู่นะคือได้คือคือพอดีพอดีพอดี
แผ่นลงนะครับแผ่นแผ่นสำเร็จ
ข่าวว่าสั้น
ขอบคุณนะนี่
แผ่น อัดแรงนะครับ นี่ คือ ในช่างทำจับระดับให้มันเท่ากันนะครับ เวลาเรามองมันจะได้เกิดความสวยงามนะครับเห็นไหมครับ
หืม
สเปรย์มีป่องนึงเห็นไหม
ที่เชื่อ
ช่างเนาะแล้วแต่ช่างนะคะ
ปะไว้อยู่ที่ประตู
เพิ่นเรียกว่าเพิ่นตัดแสง <laughs>
ที่มาคุยสติ
ได้บ่
ประตูแล้ว
ฮะ
นี่เรามาดู
บนประตูอ๋อ
เห็นไหมฮะ
ครับ หินแล้วห้องอยู่นะ
เอาหินจะก้อนบ่
มุมนี้นะครับจะได้เห็น ภาพการทำงานนะครับ ก็ปิด
ลองแผ่นนี่ไหม
คืองานต้องออกมาสวยด้วยนะครับนอกจาก นอกจาก เอฟ ซี ทางบ้านจะเห็นแล้ว
ได้บ่ อันนี้ได้บ่
ความเป็นสวย
นี่เฮ้ยพ่อบ่
งานไม่งามว่า ใส่ใส่ใส่เข้าไปนะครับ ทุกแผ่นนะครับมีการจับ จับระดับ
อืม
เครื่องวัด
ฮักกระเบื้องอ่ะแผ่นเธอฮักกระเบื้อง
เสียงนะครับ เพื่อจับระดับ
ฮักกระเบื้องกระเทียวเข้าไป
งานออกมาหนึ่งก็คือมีคุณภาพสองก็คือสวยนะครับ ก็ความแข็งแรงแข็งแรงแล้วครับ ระดับนี้นะครับ นะครับหนักก็หนักนะครับ หนักมาก
ดูช่างนะครับผมว่า
นะครับ แบกสองคนนะครับ
เขา
แผ่นเล็กที่เมื่อกี้ที่นายช่างเพิ่นแบกมา
ตอนนี้ก็คือเป็นปิดประตูที่
จะเป็นแผ่นครึ่งหนึ่งนะครับของบานเล็กมันก็เลยแบกได้นะครับ
ที่เขาบอกว่าจะใส่ ทางเข้ามอเตอร์ไซค์นะฮะ
แต่ จะไปนะครับ มัน อาจจะทำให้บาดเจ็บได้นะครับ
อืม มีเส้นเลเซอร์อยู่นะครับเอฟ
ว่า
ซี หลายท่านก็จะ
ของพวกนี้นะครับน้ำหนัก
ดูนะฮะเป็นเส้นเขียวๆนะฮะเส้นเขียวๆนะฮะ
เยอะๆเนี่ย ถ้าเราผิดจังหวะนะครับ
ใช้ ทันสมัยมากนะ
เรานะครับ เส้น เส้นเอ็นเส้น กระดูกข้างหลังเรา ถ้าเกิดผิดจังหวะอาจจะ บาดเจ็บได้นะครับก็เลย
เอาแผ่นต่อไป
สวัสดีค่ะ
ก็นี่นะครับ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องเอกนะคะเรามาดูช่างตั้ม
เหลืออีก สองแผ่นนะครับเหลืออีกสองแผ่นเด้อนะครับ
นะคะมีพี่ทัศน์นะคะแล้วก็มีพี่สุนนะคะก็กำลังจะใส่
ลงตรงๆเลยเนี่ย
กำแพงตรงนี้อ่ะ
โอ้ขึ้นทาง
ระวังมือ
อืมนี่
เอามือนะ
อืมไหนเราไม่ได้บ้าง
แผ่นนี้เข้าง่ายนะครับ
แสดงมา
โอ้สุดยอด
โอ้อันนี้
แสดง
อายกครับ
เข้าง่ายเลย
แสดงมาแสดงมา
อันนี้เข้าง่าย
ระวังมือครับ
อ่าอ่าโอ
เลยนะคะเพราะว่า
อ่า
เค ปุ๊บ
อันนี้ก็มียูทูบเบอร์นะคะ
อ่า
ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ
แผ่นที่สองแล้วนะครับแผ่นที่สองแล้ว
อันนี้แผ่นที่สองแล้วเนาะ
อีกแผ่นหนึ่งนะ
หักกระเบื้องใส่หักกระเบื้องใส่ แผ่นนะหักสื่อหักยัดเข้าไป
นี้ เนื่องจากแผ่นเล็กนี่ใส่ง่ายกว่าเนาะแป๊บเดียวนะครับ
อันนี้คือพี่ตั้มไปตัดแผ่นมานะคะ เพราะว่า
ใช่
ตัวนั้น
เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นช่องเล็กค่ะ
เวลาอีกอีกเนี่ย
อืม
ดูแล้วร่มรื่นนะครับ
กระเบื้อง
บรรยากาศหน้าบ้านลุงกับต้นจันทร์ เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะมาดูอีกแผ่นหนึ่งต้องตัดใช่ไหมพี่แอน
ครับ
ต้องตัดใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แผ่น
อ๋อ
แผ่นที่นอนอยู่ตรงนี้มันไปไหน
ใช้แล้วมันครับเป็นไปเรียก
เอาไปใช้แล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
แม่นบอก
ใส่แล้วบ่ เอ้า
ไปใช้แล้วนี่
น่าจะใส่เข้าไปแล้วพี่
อ๋อ
ข้างเหรอไหนอ่ะ
อ๋อนอนอยู่นี่นอนอยู่นี่แผ่นหนึ่งนะฮะช่างบอกว่าจะมาตัดอยู่ จะต้องยกออกมาข้างนอก
แกนะคะ ตรงนี้ปิดเลยค่ะ
นะฮะ โอ
อ่ามานะครับมาให้กำลังใจนะครับ
้ อ่า
อ่านะครับ
มีของมาส่งใคร
อืมเขาไม่ได้มาส่งเขามาถ่ายรูป
อืมใกล้แล้วฮะใกล้สำเร็จแล้วนะครับผม แล้วแผ่นนี้อีกแผ่นหนึ่ง นะครับ
ตรงนี้คือก็ปิดเลยค่ะนะคะพี่ตั้ม
อืม
ทำแบบปิดเลยนะคะเรามอไซค์
มันคารัมอ่ะ
มอไซค์เราก็มาออกที่หน้าบ้าน
แอนแอนรู้คำว่าคารัมไหม
เนี่ยค่ะ
เอ้า
ออกตรงนี้เลยค่ะ
มาใช่นี่
แล้วก็
อ๋อช่างเบิ่มแวะมาซื้อลอตเตอรี่
อืมบอกมันแบมาสุกมันบอก
อืม
นี่ตรงนี้นะคะ
นะครับตอนนี้ก็ยังเหลืออีกแผ่นหนึ่งนะ
ทำแบบปิดเลยนะคะ
พอดีที่แรกว่าจะทำประตู
ใช่ครับประตูเล็กไม่ตัดแล้ว
ก็เลยเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนแผน
จะใช้ประตูบานใหญ่เท่านั้นนะครับ
ว่าไงคะคุณ
เปลี่ยนแผนนะครับเพราะว่าเอฟ
อ่าเปลี่ยนแผน
ซีบอกคาลัม
อ่า
ครับเดี๋ยวตาดูกันเหลืออีกแผ่นหนึ่งครับมาลุ้นกันนะ
ปิดเลยค่ะ นะคะ
เอาไป
เสร็จ
ตอนแรกว่า
เอากระช่าง
แล้วนะครับ
จะทำเป็นประตูเนี่ยค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วนะครับ
อ่าตอนนี้ก็มาแล้ว
เอายกมาได้
ต้องได้ตัดหรือเปล่าพี่
เอาเอาเอามุมไหนเอามุมไหนเอามุมไหน
ตัดตัดนะครับตัด
เอาโทรศัพท์มา
เอามุมนู้นเอามุมนู้นปลั๊กอยู่นี่
โทรศัพท์ ช่วยเพิ่นช่วยเพิ่น เอาโทรศัพท์มา
ต้องได้ตัดต้องได้ตัดพี่แอน
ฮะ
ไปช่วยเพิ่นเร็ว
ระวังมือนะครับ
ที่แรกก็ว่าจะทำประตู
เอาเฮ้ย
ระวังระวังระวังชาเขียวใครอีกคิว
เปลี่ยนแผนเรียบร้อยแล้ว
ชาเขียวพี่ตั้ม
เลยเรา
คุณลุงนี้ก็
กาแฟของผม
อ่า
อ่ะยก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 ให้เพิ่นนะ
มันก็อย่างที่ชาวบ้านเขาเรียกก็
ยกยกยก
ก็
สลัมนะคะ ก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะก็ทำแค่ประตูใหญ่ประตูเดียว
เนื่องจากว่าแผ่นมันยาวนะครับแล้วก็ระยะ
เนี่ยค่ะ
ของด้าน
ต้องมีการตัด
ด้าน
นะคะต้องมีการตัด วัดและตัดขนาดนะคะของแผ่น
ตัดให้ได้ ตัวนี้นะครับตัดให้ได้มุมนี้
เออ ตัดประมาณสักกี่เซนครับพี่ตั้ม
ฮะ ไม่แน่ใจ <laughs> เท่าไหร่
เมตรสี่สิบสอง
เมตรสี่สิบสอง
เมตรสี่สิบสองนะครับความยาวแผ่นนี้นะ
ครับผม ก็ตอนนี้ก็เอ่อเอ่อใกล้ถึงความจริงแล้วนะครับก็ ประตูจะได้ปิดอย่างนี้แล้วก็เหลือ
แผ่นมาค่ะ
ที่โน้นเขาตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เปลี่ยนแผนนะคะ
ที่ทางฝั่งโน้นนะ
ปิดหมดเลยค่ะ
ด้านหน้าเราจะทำเป็นเก้าต้นมัน มงคลมัน
มงคลใช่ใช่ใช่
โอ้ดีครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราจะตั้งให้
อะไรครับพี่ตั้มว่าอะไรนะ
ตั้งให้มันเป็นเก้าต้นอย่างนี้เลย
เก้าต้น
อ๋อตั้งเสาให้เป็นเก้าต้น
เพราะว่าเราจะแบ่งให้อะไรมันให้มันลงเก้าต้นบุรี
อ่า
อืม
ให้ยูทูบเบอร์เราอยู่คนละเสาไหมครับเก้าต้น
อ่านี่คือเก้าต้นเนาะ
เสาที่ที่
ฮะ
เป็นเป็นเลขมงคลเนาะ
เสาเสาเก้าต้น
แล้วแล้วแล้วพี่ตั้มตรงนี้จะ
เสาเก้าต้นบ้านเลขที่เก้าเจ็ด
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้า
นี่
เก้า
ใช่ไหม
นี่
แล้วก็บอกแล้วเป็นส
สุดยอด
อ่า
เตนเลสที่เป็น
อ๋อเป็นสเตนเลส
เป็น
ครับผม
อ๋อจะเป็นเหรียญนะคะชั้นดี้เนาะ
โอ
ถ้ามันทำทึบมันไม่ได้หรอกไม่สวย
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ถ้าทำทึบจะไม่สวยนะคะ ก็ถ้าทำเป็นสเตนเลสเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ
ใส่แล้ว